สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 20 มกราคม พระธรรมปฐมกาลบทที่ 49 50 และพระธรรมมัทธิวบทที่ 13 ข้อที่ 31 ถึง 58 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิมปฐมกาลบทที่ 49 ถ้อยคำสุดท้ายของยาโคบต่อบรรดาบุตรชาย ยาโคบเรียกบุตรชายของท่านมาสั่งว่าพวกเจ้ามารวมกันแล้วเราจะบอกสิ่งที่จะบังเกิดแก่พวกเจ้าภายหน้าบรรดาบุตรชายของยาโคบเอ๋ยจงมารวมกันฟังจงฟังอิสราเอลบิดาของพวกเจ้ารูเบนเอ๋ยเจ้าเป็นบุตรหัวปีของเราเป็นกำลังและเป็นผลแรกแห่งเรี่ยวแรงของเราเป็นสูงสุดของเกียรติและสูงสุดของพลังเจ้าเชี่ยวกรากอย่างน้ำจึงสูงสุดไม่ได้เพราะเจ้าขึ้นไปบนเตียงบิดาของเจ้าเจ้าทำให้เป็นมลทินเจ้าขึ้นไปนอนที่ของเราซิเมโอนกับเลวีเป็นพี่น้องกันกระบี่ของพวกเขาเป็นอาวุธร้ายแรงจิตใจของเราเอ๋ยอย่าเข้าไปในชุมนุมของพวกเขาศักดิ์ศรีของเราเอ๋ยอย่าเข้าไปร่วมในที่ประชุมของพวกเขา เพราะพวกเขาฆ่าคนด้วยความโกรธเขาตัดเอ็นโคตัวผู้ตามอำเภอใจของเขา ให้ความโกรธของพวกเขาถูกแช่งเพราะรุนแรงให้ความโมโหของพวกเขาถูกแช่งเพราะดุร้ายเราจะให้พวกเขาแตกแยกกันในยาโคบจะให้พวกเขาพลัดพรากกันในอิสราเอลยูดาห์เอ๋ยพวกพี่น้องจะสรรเสริญเจ้ามือของเจ้าจะจับคอเหล่าศัตรูของเจ้าบรรดาบุตรชายของบิดาจะน้อมลงคำนับเจ้ายูดาห์เป็นลูกสิงห์ลูกเอ๋ยเจ้าขึ้นไปจากเหยื่อเขาก้มลงเขาหมอบลงเหมือนสิงห์ตัวผู้และเหมือนสิงห์ใครจะกล้าแย่เขาให้ลุกขึ้นคทาจะไม่ขาดไปจากยูดาห์ทั้งไม้ถือของผู้ปกครองจะไม่ขาดไปจากหว่างเท้าของเขาจนกว่าชิโลจะมาและชนชาติทั้งหลายจะเชื่อฟังเขาผูกลาผู้ของเขาไว้ที่เถาองุ่นผูกลูกลาไว้ที่เถาองุ่นผลแดงเขาซักเสื้อผ้าของเขาด้วยเหล้าองุ่นซักเสื้อคลุมของเขาด้วยน้ำองุ่นสีแดงตาของเขาแดงด้วยเหล้าองุ่นฟันขาวกว่าน้ำนมเซบูลุนจะอาศัยอยู่ที่ท่าเรือริมทะเลเขาจะเป็นท่าจอดเรือเขตแดนของเขาจะไปถึงไซดอนฝ่ายอิสคาเป็นตัวลามีกำลังมากหมอบลงกลางอานสองข้างของมันเขาเห็นว่าที่พักดีและแผ่นดินสบายจึงย่อบ่าของเขาลงรับไว้กลายเป็นทาสแรงงานส่วนดานจะพิพากษาประชาชนของเขาเป็นเผ่าหนึ่งในอิสราเอลดานจะเป็นงูอยู่กลางทางจะเป็นงูพิษที่อยู่ในหนทางที่กัดส้นเท้ามาให้คนขี่ตกหงายลงข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์รอคอยความรอดของพระองค์ฝ่ายกาดนั้นจะถูกพวกปล้นไล่ปล้นเขาแต่เขาจะกลับไล่ปล้นติดส้นพวกนั้นอาหารของอาเชอร์จะบริบูรณ์และเขาจะผลิตเครื่องเสวยสำหรับกษัตริย์นัฟทาลีเป็นกวางตัวเมียที่ถูกปล่อยผู้ให้กำเนิดลูกกวางงดงามโจเซฟเป็นกิ่งที่เกิดผลเป็นกิ่งที่เกิดผลอยู่ริมบ่อน้ำมีกิ่งเลื้อย บนกำแพงทหารธนูโจมตีเขาอย่างโหดร้ายทั้งยิงและข่มขู่เขาแต่ธนูของเขาเองยืนหยัด ลำแข้งของเขามีกำลังขึ้นโดยพระหัตถ์ผู้ทรงฤทธิ์ของยาโคบโดยพระนามผู้เลี้ยงแกะคือศิลาแห่งอิสราเอลโดยพระเจ้าของบิดา เจ้าผู้ช่วยเจ้าโดยพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ทรงอวยพรแก่เจ้าด้วยพรที่มาจากฟ้าเบื้องบนพรที่มาจากที่ลึกเบื้องล่างพรที่มาจากนมและครรภ์ส่วนพรจากบิดาของเจ้ายิ่งใหญ่กว่าพรของภูเขาจนถึงความบริบูรณ์ของเนินเขานิรันดร์ขอพรเหล่านี้อยู่บนศีรษะของโยเซฟและอยู่บนหน้าผากของผู้ที่ยิ่งใหญ่ตามท่ามกลางพี่น้องฝ่ายเบนจามินเป็นสุนัขป่าที่ล่าเหยื่อเวลาเช้าก็กินเหยื่อเสียเวลาเย็นก็แบ่งปันของที่ยึดได้ทั้งหมดนี้เป็นทั้ง12เผ่าของอิสราเอลที่เป็นถ้อยคำที่บิดาของเขากล่าวไว้เมื่ออวยพรเขายาโคบให้พรแก่พวกเขาทุกคนตามพรของแต่ละคนมรณกรรมและการฝังศพยาโคบยาโคบสั่งพวกเขาพ่อ จะถูกรวมไปอยู่กับคนของพ่อจงฝังพ่อ ไว้กับบรรพบุรุษของพ่อในถ้ำที่นาของเอฟโรนคนฮิตไทต์ในถ้ำที่อยู่ในนาชื่อมักเปลานามัมเรดินแดนคานาอันถ้ำกับนานี้อับราฮัมซื้อจากเอโฟรนคนฮิตไทต์ไว้เป็นสุสานณที่นั่นพวกเขาฝังศพอับราฮัมและซาราภรรยาที่นั่นพวกเขาฝังศพอิสอัคและเรเบคาภรรยาและที่นั่นเรา ฝังศพเลอานากับถ้ำที่อยู่ในนานั้นซื้อมาจากคนฮิตไทต์เมื่อยาโคบสั่งพวกบุตรชายของเขาเสร็จแล้วก็ยกเท้าขึ้นบนที่นอนแล้วก็สิ้นใจและถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่านปฐมกาลบทที่50โยเซฟ ซบหน้าลงที่หน้าบิดาแล้วร้องไห้และจูบท่านโยเซฟบัญชาพวกหมอ ที่เป็นข้าราชการของท่านให้อาบยารักษาศพบิดาไว้พวกหมอก็อาบยารักษาศพอิสราเอลการอาบยารักษาศพใช้เวลา40วันตามจำนวนวันการอาบยารักษาศพชาวอียิปต์ก็ไว้ทุกข์ให้อิสราเอลถึง70วันเมื่อเวลาไว้ทุกข์ล่วงไปแล้วโยเซฟก็แจ้งคนในราชสำนักฟาโรห์ว่าถ้าข้าพเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่านขอทูลฟาโรห์ดังนี้ว่าบิดาให้ข้าพระบาทสาบานว่าพ่อจวนจะตายแล้วเมื่อตายแล้วจงเอาศพพ่อไปฝังไว้ในสุสานที่พ่อได้ขุดไว้สำหรับพ่อณดินแดนคานาอันดังนั้นขอโปรดให้ข้าพระบาทไปฝังศพบิดาและข้าพระบาทจะกลับมาอีกฟาโรห์ก็รับสั่งว่าไปฝังศพบิดาของท่านตามที่บิดา ให้ท่านสาบานไว้โยเซฟจึงไปฝังศพบิดาส่วนพวกข้าราชการของฟาโรห์ผู้ใหญ่ในราชสำนักและบรรดาผู้ใหญ่ทั่วแผ่นดินอียิปต์ก็ไปกับท่านพร้อมกับครอบครัวทั้งหมดของโยเซฟพวกพี่น้องและครอบครัวบิดาท่านก็ไปด้วยเช่นกันเว้นแต่เด็กเล็กๆและฝูงแพะแกะฝูงโคเท่านั้นเขาให้อยู่ในดินแดนโกเชนมีขบวนรถขบวนม้าไปกับท่านเป็นขบวนใหญ่โตมากเมื่อเขาพากันมาถึงลานนวดข้าวแห่งหนึ่งที่อาถาดซึ่งใกล้แม่น้ำจอร์แดนพวกเขาคร่ำครวญและร้องไห้มากยิ่งนัก โยเซฟก็ไว้ทุกข์ให้บิดา7วันเมื่อชาวดินแดนนั้นคือคนคานาอันเห็นการไว้ทุกข์ที่ลานอาถาดจึงพูดกันว่านี่เป็นการไว้ทุกข์ใหญ่ของชาวอียิปต์ดังนั้นพวกเขาจึงเรียกที่นั่นว่าอาเบลมิสราอิมที่นั่นใกล้แม่น้ำจอร์แดนพวกบุตรของยาโคบก็ทำให้บิดา ตามที่ท่านสั่งไว้ คือบรรดาบุตรนำศพไปยังดินแดนคานาอันและฝังไว้ในถ้ำที่อยู่ในนาชื่อมักเปลาเป็นนาซึ่งอับราฮัมซื้อไว้จากเอโฟรนคนฮิตไทเป็นสุสานอยู่หน้ามัมเรเมื่อฝังศพบิดาแล้วโยเซฟก็กลับมาอียิปต์ทั้งท่านกับพวกพี่น้องและคนทั้งปวงที่ขึ้นไปฝังศพบิดาพร้อมกับท่าน โยเซฟยกโทษให้พวกพี่ชาย เมื่อพวกพี่ชายของโยเซฟเห็นว่าบิดาสิ้นชีวิตแล้วจึงพูดว่าน่ากลัวโยเซฟจะชังพวกเราและจะแก้แค้นพวกเราแน่ๆเพราะการร้ายทั้งหมดที่เราเคยทำแก่เขาพวกพี่ก็สั่งให้คนไปหาโยเซฟกล่าวว่าบิดาท่านเมื่อก่อนตายสั่งไว้ว่าพวกเจ้าจงพูดกับโยเซฟอย่างนี้ว่าพ่อขอให้เจ้ายกโทษบาปของพวกพี่ชายและความผิดเนื่องจากการร้ายที่พวกเขาทำต่อเจ้าบัดนี้ขอท่านโปรดยกโทษบาปของพวกผู้รับใช้ของพระเจ้าของบิดาท่านโยเซฟร้องไห้เมื่อพวกพี่ชายพูด พวกพี่ชายก็เข้ามาค้อมตัวลงต่อหน้าโยเซฟแล้วว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้รับใช้ของท่านโยเซฟจึงบอกพวกเขาว่าอย่ากลัวเลยเราเป็นดั่งพระเจ้าหรือพวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริง แต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก ดังนั้นเวลานี้พวกพี่อย่ากลัวเลยเราจะบำรุงเลี้ยงพวกพี่ทั้งพวกลูกๆของพวกพี่ด้วยโยเซฟพูดปลอบโยนพวกพี่และพูดให้พวกเขาอุ่นใจ มรณกรรมของโยเซฟโยเซฟอาศัยอยู่ในอียิปต์กับครอบครัวบิดาของท่านโยเซฟมีอายุ110 ปีโยเซฟก็เห็นพวกลูกๆของเอฟราอิมจนถึงชนรุ่นที่3บรรดาบุตรของมาคีผู้เป็นบุตรของมนัสเสก็เกิดมาบนเขาโยเซฟ โยเซฟบอกพวกพี่น้องว่าเราจะตายแล้วแต่พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกท่านแน่ๆและจะพาออกไปจากดินแดนนี้ไปสู่ดินแดนที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับอับราฮัมอิสอัคและยาโคบ โยเซฟเห็นพงศ์พันธุ์อิสราเอลสาบานว่าพระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกท่านแน่ๆและท่านทั้งหลายต้องนำกระดูกของเราไปจากที่นี่โยเซฟตายเมื่ออายุ110 ปีพวกเขาก็อาบยารักษาศพและบรรจุไว้ในอียิปต์พันธสัญญาใหม่มัทธิวบทที่13ข้อที่31ถึง58อุปมา เรื่องเมล็ดพันธุ์จิ๋วพระองค์เล่าเรื่องอุปมาให้พวกเขาฟังอีกว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์จิ๋วที่ชายคนหนึ่งเอาไปปลูกในนาของเขาเมล็ดนี้เล็กที่สุดในบรรดาเมล็ดพืชอื่นๆแต่เมื่อเติบโตเต็มที่แล้วมันมีขนาดใหญ่กว่าพืชสวนชนิดอื่นๆจนกลายเป็นต้นไม้ที่ฝูงนกเข้าไปพักพิงอาศัยได้ตามกิ่งของมันอุปมาเรื่องเชื้อยีสต์พระองค์กล่าว เป็นอุปมาอีกว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเสมือนเชื้อยีสต์ที่หญิงคนหนึ่งเอาผสมในแป้ง3ถังจนฟูขึ้นทั้งหมดพระเยซูเล่าเรื่องนี้ให้ฝูงชนฟังเป็นอุปมาพระองค์ไม่ได้กล่าวสิ่งใดโดยไม่ใช้คำอุปมาให้พวกเขาฟังเพื่อเป็นไปตามที่ผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าคือเราจะเปิดปากของเรากล่าวคำอุปมาเราจะเล่าเรื่องที่ซ่อนเร้นตั้งแต่แรกสร้างโลกพระเยซูอธิบายคำอุปมาเรื่องวัชพืชครั้นแล้วพระเยซูก็จากผู้คนฝูงชนเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งสาวกของพระองค์ได้กล่าวกับพระองค์ว่าโปรดอธิบายคำอุปมาเรื่องวัชพืชในนาให้พวกเราฟังด้วยเถิดพระองค์กล่าวตอบว่าผู้ที่หว่านเมล็ดพืช ชนิดที่ดีคือบุตรมนุษย์ นาก็คือโลก เมล็ดพืชชนิดที่ดีคือบรรดาบุตรของอาณาจักร และเมล็ดวัชพืชคือบรรดาบุตรของมารร้าย ศัตรูที่หว่านคือพญามาร และฤดูเก็บเกี่ยวแสดงถึงการสิ้นยุคนี้ บรรดาผู้เก็บเกี่ยวคือทูตสวรรค์ ฉะนั้นเมล็ดวัชพืชถูกรวบรวมและถูกเผาไฟอย่างไร การสิ้นยุคนี้ก็เป็นอย่างนั้น บุตรมนุษย์จะส่งเหล่าทูตสวรรค์ของท่านให้มารวบรวมทุกสิ่งที่เกิดเหตุให้คนทำบาป และพวกที่ประพฤติชั่วร้ายไปเสียจากอาณาจักรของท่าน แล้วโยนพวกเขาลงไปในเตาไฟ ณ ที่นั่นมีการร่ำไห้และขับขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน และรัศมีของบรรดาผู้มีความชอบธรรมจะสาดส่องดุจดวงอาทิตย์ในอาณาจักรของพระบิดาของเขา ผู้ใดมีหูจงฟังเถิด อุปมาเรื่องสมบัติที่ซ่อนไว้ อาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเสมือนสมบัติที่ซ่อนไว้ในทุ่งนา ซึ่งชายคนหนึ่งมาพบแล้วนำไปซ่อนอีก ชายคนดังกล่าวยินดีอย่างยิ่ง จึงได้ขายทุกสิ่งที่ตนมีเพื่อซื้อที่นานั้น อุปมาเรื่องไข่มุก อาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบได้อีกเสมือนพ่อค้าคนหนึ่งได้เสาะหาไข่มุกชนิดดี เมื่อพบไข่มุกชนิดหนึ่งซึ่งมีค่ามหาศาลเขาก็ไปขายทุกสิ่งที่มีอยู่แล้วซื้อไข่มุกนั้นมา อุปมาเรื่องอวน อีกประการหนึ่ง อาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเสมือนอวนที่ทอดอยู่ในทะเล มีปลาทุกชนิดติดอยู่ เมื่ออวนเต็มเขาก็ลากขึ้นชายฝั่งและนั่งแยกปลาชนิดดีใส่ถังส่วนที่ไม่ดีก็โยนทิ้งไป เมื่อถึงการสิ้นยุค นี้ก็เช่นกัน เหล่าทูตสวรรค์จะมาเอาตัวพวกชั่วร้ายแยกไปจากบรรดาผู้ที่มีความชอบธรรม แล้วโยนพวกเขาลงในเตาไฟขณะที่นั่น จะมีการร่ำไห้และขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พระเยซูถามพวกเขาเจ้าเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วยัง พวกเขาตอบว่าเข้าใจ พระองค์กล่าวกับพวกเขาว่า ฉะนั้นอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติทุกคนที่เรียนรู้ถึงอาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเสมือนเจ้าบ้านที่เอาสมบัติทั้งหมดและเก่าของตนออกมาให้ดู พระเยซูไม่เป็นที่ยอมรับ ครั้นพระเยซูเล่าเรื่องอุปมาเหล่านี้จบแล้ว พระองค์ก็จากที่นั่นไป และเมื่อมาถึงเมืองที่พระองค์เติบโตมา พระองค์ก็เริ่มสั่งสอนผู้คนในศาลาที่ประชุม จนพวกเขาอัศจรรย์ใจกันและพูดว่าชายผู้นี้ได้สติปัญญาและอานุภาพอันอัศจรรย์นี้มาจากที่ไหน ผู้นี้เป็นบุตรช่างไม้ไม่ใช่หรือ แม่ชื่อมารีไม่ใช่หรือ พวกน้องชายคือยากอบ โยเซฟ ซีโมน และยูดาส และน้องสาวทั้งปวงอยู่กับเราไม่ใช่หรือ และชายผู้นี้เอาสิ่งเหล่านี้มาจากไหน และพวกเขาก็เหยียดหยามพระเยซู แต่พระเยซูกล่าวกับเขาว่า ผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าเป็นที่ยอมรับนับถือทั่วทุกแห่งหน เว้นแต่ในเมืองที่ตนเติบโตมา และในครอบครัวของตนเอง พระองค์จึงไม่ได้กระทำสิ่งอัศจรรย์ที่นั่นมากเท่าใด ก็เนื่องจาก ความไม่เชื่อของพวกเขา จบการอ่านประจำวันที่ 20 มกราคม พระเจ้าอวยพรครับ